ท่านผู้ชมครับหลังๆเนี่ยนะครับ วัยรุ่นเนี่ยนะก็เริ่มหันเข้ามาเล่นออฟโรดมากขึ้น หลายคันทีเดียวครับนะหลังจากที่ ไป เจอรถออฟโรดในป่าครับนะส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยเดิมทีจะเล่นมอเตอร์ครอสนะครับก็คือมอเตอร์ไซค์วิ่งบนเขาบนอะไรพวกนี้นะฮะ เขาก็เลยสงสัยว่า ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังแย่เลยที่จะขึ้นไปได้และรถใหญ่ๆทำไมถึงขึ้นไปได้ถึง ยอดเขาได้ก็เลยเดินเข้าไปถามเดินเข้าไปดูจึงได้ใจความว่ารถแนวนี้ก็มันดีเหมือนกันแฮะ ยิ่งถ้าได้ช่าง ออกแบบสวยๆนะครับ ทรงสปอร์ตจัดแบบพริ้วๆนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับ ดูสวยงามเข้ากับตัวรถเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เราก็ มีคันโยกให้ไม่ต้องมานั่งล้วงให้เสียเวลานะครับ ง่ายครับปลั๊กรีโมทเราก็ย้ายมาด้านหน้า ก็ยิ่งใช้สะดวกเข้าไปอีก ยิ่งได้แอร์ล็อกหน้าหลังเข้าไปอย่างในรูปเนี่ยนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ และท่านผู้ชมจะเที่ยวอย่างสนุกอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับยิ่งถ้าได้รับคำแนะนำจากทางเราอีกนิดหน่อยไปปลิวทีเดียวครับ แล้วก็มีวินพลังช้างมหาศาลนะครับ มอเตอร์ทนความร้อนสูงแล้วก็ใหญ่จริงๆนะครับมาแท้ๆแบบนี้ฮะสีขดลวดก็จะต่างกัน แล้วก็เป็นวินใหญ่พิเศษขึ้นมานะครับก็คือจะทำให้สลิงแน่น ช้าลงเข้าไปอีกดึงเชือกออกง่ายขึ้นนะครับ มอเตอร์เป็นชนิดพิเศษที่ใหญ่กว่าปกติกว่าในท้องตลาดครับแบบนี้ เสียเงินครั้งเดียวแน่นอนครับ กรณีอย่างนี้ลูกค้าตัดสินใจเลือก Hi-Winch E15,000 ครับ เป็นมอเตอร์ของ Fast 7นะครับนะมาพอมาอยู่ใน E15,000 ได้เชือก เข้าไปด้วยน้ำหนักไม่ค่อยเยอะครับแล้วก็มอเตอร์ใหญ่มากๆครับเรียกว่าลูกค้าเน้น กดได้ยาวๆถึกๆเอาไว้กู้เพื่อนได้ด้วยและมีอุปกรณ์เสริมอย่างพวกระบบปลดฟรีลมได้ด้วยครับ ส่วนของประสิทธิภาพเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับถ้าเป็น YouTube ส่วน Facebook ก็ด้านล่างครับ ท่านผู้ชมครับนอกจากติดตั้งวินแล้วก็ยังติดตั้ง Air Locker หน้าหลังของ Hi-Winch ด้วยนะครับ ในส่วนของ Air Lock นะครับท่านผู้ชมครับเสียเงินกันมากจริงๆครับเรียกว่ามากกันจนน่าเสียดายสตังค์เป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะแปะ สาเหตุที่ต้องทำให้เสียเงินไปฟรีๆแล้วก็เสียอารมณ์ด้านบนนะครับ ส่วน Facebook ก็ด้านล่างครับ
วันนี้ลุย ติดแอร์ล็อกหน้าหลังนะครับ เจ้าวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ แล้วก็ติดวินหน้าด้วย ลุยกันต่อครับ วัยรุ่นเล่นรถ แต่งรถซะสวยเลยครับ ตอนนี้เราเริ่มที่แอร์ล็อกหน้าหลังก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยตามด้วยวินครับใช้เวลา2วันนะครับพรุ่งนี้แล้วเสร็จ วันที่2ครับสำหรับการติดตั้ง วินหน้า toyota vigo แชมป์นะครับ ส่วนแอร์ล็อกหลังก็ เรียบร้อยหน้าหลังนะครับเรียบร้อยไปแล้ว สวิตช์ ช่างอีกคนหนึ่งกำลังทำสวิตช์อยู่ฝั่งโน้นนะครับ สวิตช์แล้วก็เดินไฟ ส่วนปั๊มลม ก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะฝังสวิตช์ครับในบริเวณนี้ ส่วนปั๊มลม เรา ติดตั้งหลังเบาะนะครับ หลังเบาะอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือตำแหน่งของ งานติดตั้งปั๊มลมครับ ต้องต่อสายไฟครับกรณีอย่างนี้ช่างจะต้องทำงานมากขึ้นครับ คราวนี้ช่างช่วงล่างนะครับก็ถอดเฟืองท้ายทั้งหน้าและหลังนะครับ เพื่อมาประกอบ แอร์ล็อกนะครับอันนี้เป็นลูกหน้า นะ แล้วก็เนี่ยขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับก็คือมันต้องรื้อรถนะครับเพราะฉะนั้น แอร์ล็อกหน้าเนี่ยค่อนข้างจะ ต้องละเอียดมากๆครับเพราะว่าถ้าผิดพลาดแล้วเนี่ย ก็ ลืมขันน็อตไปตัวหนึ่งนี่ก็อันตรายครับแล้วก็มาส่วน ของลูกหลังครับ แอร์ล็อกหน้าหลัง ของ Vigo Champ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับไม่มี O-ring นะครับเพราะฉะนั้น บวกกับฝีมือช่างถึงๆอย่างนี้นะครับรับประกันไม่รั่ว
1 ปีเลยทีเดียวครับแล้วก็รับประกันอะไหล่อีก1 ปีนะครับ ตรงรับประกันงานติดตั้งฟรีค่าแรงรื้อรถ1 ปีนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่มีข้อนี้แล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลให้ท่านเสียค่ารื้อรถเนี่ยครั้งละ 3,000 บาท นะทำให้งบเราบานปลายมหาศาลเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญลูกค้าจะต้องขอใบเสร็จนะพร้อมระบุนะครับว่ารับประกัน งานติดตั้ง1 ปีแต่พอถึงเวลาจริงๆก็ทำไม่ได้ครับก็จะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายค่ารื้อรถซึ่ง10 ครั้งก็ปาไป 30,000 บาทแล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Vigo Champ นะครับ แชมป์นี้ก็ถือว่าไม่ถึงกับเก่ามากนะครับก็คือคันนี้นี่เองครับ นี่คือวินที่เราติดตั้งเข้าไปใน Vigo Champ นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับว่ากระจังหน้า ไม่หายไปไหนเลยครับกระจังทั้งสองฝั่งเนี่ยสีดำๆอันนี้ไม่หายไปไหนเลยครับซึ่งปกติงานติดตั้งทั่วๆไปเนี่ยนะครับ จะต้องถอดกระจังนี้ทิ้งนะครับเพื่อจะได้ปลดเกียร์ฟรีล้วงเข้าไปด้านหน้าด้านในได้ แต่คราวนี้ไม่ต้องครับ กระจังหน้าอยู่เหมือนเดิมเรากรีดแค่ตรงนี้นิดเดียวเองครับกล้องมาใกล้ๆ นี่ฮะจะเห็นว่าเรากรีดเข้ารูปในบริเวณนี้เข้ากระจังเนี่ยมีแค่นี้เอง คำถามแล้วเกียร์จะปลดยังไงเนี่ยเพราะมันล้วงเข้าไปไม่ได้ ถ้าเป็นปกติถ้าเป็นทั่วๆไปนะครับก็ต้องเจาะรูตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อจะได้ล้วงเข้าไปในเกียร์เกียร์อยู่นี่ อีกวิธีหนึ่งก็คือเปิดฝากระโปรงข้างบนนู่นแล้วก็ล้วงลงมาใช่ไหมครับแต่คราวนี้ไม่ใช่ครับเราปลดเกียร์ฟรีด้วยด้ามตัวนี้ครับ นะเราก็โยกออกมาอย่างนี้ เนี่ยแค่นี้ฮะนี่คือเกียร์ฟรีแล้วนะเกียร์ฟรีเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวช่างให้ช่างอีกคนหนึ่งดึง นะฮะ ว่าดึงยากขนาดไหน นี่ สบายๆนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วเราก็ล็อกเข้าไปนะครับถีบไปทางนี้นะครับ นี่ให้สุดนะครับให้ดังกึกติดอย่างนี้อยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ล็อกเรียบร้อยทีนี้ลองดึงล็อกแล้วนะ ไม่ไปไหนไม่ขยับไม่ขยื่นแล้วทีนี้มาดูว่า รีโมทเสียบยังไงสักครู่ โอเคมาดูรีโมทกันเรามาดูรีโมทไร้สายก่อนอันนี้ตัวรับนะครับของไร้สายเราก็เสียบปลั๊กอยู่นี่ครับกล้องขยับมาใกล้ๆนะเราย้ายปลั๊กมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับต่อสายไฟเส้นใหม่นะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไป เนี่ยแค่นี้เองแล้วเราก็เอา cable tie มัดนะครับเวลาเราใช้จริงนะครับอย่าให้มันแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวสายไฟขัดในนะครับตัวนี้เป็นไร้สายที่เราแถมนะครับของแถมก็คือมันจะไม่มีประกันนะครับ แล้วก็ตัวกด ทีนี้รีโมท ไร้สายแล้วเราก็กดปุ่ม power ตรงกลางเนี่ยนะครับ จนฝ่าไฟจะติดนะครับ มองเห็นไหมแสงแดดส่องพอดีเลยติดแล้วกล้องอาจจะจับมองไม่เห็นนะครับ เรียบร้อยไฟติดทีนี้เราก็กดออก กล้องจับที่เชือกนี่นะ เราก็กดรีโมทออกนะครับนี่ รอให้นิ่งก่อนนะครับแล้วเราก็กดเข้า ท่านผู้ชมมาดูสังเกตที่กล่องนี้มันจะมีไฟขึ้นนะครับถ้ากดออกเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆฟ้าๆนะครับ นี่ฮะ ม่วงๆฟ้าๆนะฮะ ถ้ากดเข้าจะเป็นสีแดงนะครับ นี่ แค่นี้เองครับ เรียบร้อย 15,000 ตัวนี้ถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับ ผ่านสะพานเรามาได้อย่างสบายทั้งเข้าและออกตัวเดียวเลยครับ ไม่ธรรมดาจริงครับส่วนรีโมทสายก็คงหลักการเดียวครับแต่ว่าทำงาน ไวกว่าขึ้นเท่านั้นเองครับเราก็เสียบที่เดิมครับแค่นี้เองครับขั้นตอนวินไฟฟ้าก็คงจะไม่มากกว่านี้แล้วเพราะว่าเราทำไปหลายคลิปไปดูแอร์ล็อกข้างในครับว่าติดตั้งกันตรงไหนบ้างครับสักครู่ครับโอเคท่านผู้ชมครับเรามาดูสวิตช์ แอร์ล็อกหน้าหลังในเจ้า Vigo Champ ครับนี่คือตำแหน่งของสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปั๊มลมนะครับ นะยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ นะยังไม่ติดเลยครับ ทุกอย่างทุกตัวนะครับ เราต้องเสียบ กุญแจรถที่คอก่อนแล้วก็บิดไปนะครับ นะแล้วเราก็เปิดสวิตช์หน้าไฟติดแล้วนะฮะ ปั๊มลมไม่ทำงานเพราะถังลมเต็มอยู่นะครับ เปิดวิตช์หลัง นั่น เสียงมาแล้วเสียงปี๊ดมาแล้วเตือนว่าเราใช้งานอยู่นะครับ แอร์ล็อก หน้า นะเราจะปิดหลังก่อนก็ได้ และตามด้วยหน้า หรือจะยิงหน้าก่อน แล้วก็ตามด้วยยิงหลังก็ได้ นะแล้วถ้าเราปิดเราไม่อยากจะเสียเวลาเราปิดปั๊มลมตัวเดียวมันจะตัดทั้งระบบ แล้วมาไล่ปิดทีหลังเอา แค่นี้เองครับ ที่เหลือของการใช้งานของ Airlock นะท่านผู้ชมไป ย้อนดูคลิปในคลิปที่ผ่านมาผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับด้านล่างสิด้านล่างนะครับลิงก์ด้านล่าง ก็ลองไปจิ้มดูครับแล้วก็รวมทั้งวิธีการเลือก Airlock ยังไงให้เสียเงินครั้งเดียวไม่ต้องเสียหลายๆรอบเราก็จะแปะลิงก์ไปด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับการทดสอบก็คงไม่ทดสอบแล้วเพราะเราติดตั้งไปนับไม่ถ้วนแล้วแต่ว่ามันจะซ้ำๆไปก็คงจะเอาเท่านี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านครับที่ติดตามช่องของ Hi-Winch ครับ
สำหรับลูกค้าที่เล่นออฟโรดแล้วก็อยากแรงนะครับ ก็ติดต่อเลยครับนาบอะไหล่ซิ่งอยุธยาครับ จูนกล่องเซ็ตเทอร์โบ แล้วก็เบอร์ก็ขึ้นด้านบนครับ รับประกันความแรงครับ แล้วก็เน้นเหนียวด้วยครับ เพราะฉะนั้นติดต่อไปได้เลยครับ